ใครที่เป็นคนที่อยู่ใน 45510 นะครับเรื่องเนี้ยผมสงสัยมานานแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เฮ้ยลืมไปแล้วว่า 45510 คืออะไรนะครับเราเห็นเราได้ยิน 45510 เนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็คือตอนที่อควาเนี่ยพยายามที่จะปลดล็อกโทรศัพท์ของโฮชิโนะไอนั่นเองนะครับตอนที่ไอเนี่ยคือเขาเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วอควาเนี่ยก็เอ๊ะ ต้องการที่จะรู้ใช่ไหมว่าเอ้ยใครเป็นพ่อของเรากันนะใช่ไหมครับก็พยายามนะที่จะปลดล็อกรหัสก็คือพิมพ์ไปเรื่อยๆจนไปเจอนะครับ 45510 แล้วก็ปลดล็อกรหัสได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาคุยกันถึงเรื่องของรหัสปลดโทรศัพท์นะแต่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ 45510 ที่เป็นเรื่องสั้นเป็น side story ของ oshinoko นั่นเองนะครับผม ใครเคยฟัง 45510 ไปแล้วบ้างนะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังเดี๋ยวผมจะ recap ให้ฟังกันเล็กๆน้อยๆก่อนกันแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ฟังไปแล้วก็เหมือนทวนไปด้วยก่อนนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันว่าใครคือตัวละครใน 45510 เรื่องราวของ 45510 เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกเป็นเรื่องสั้นที่แยกมาจาก oshinoko นะก็จะเป็นเรื่องราวของเริ่มมาที่เป็นสมาชิกบีโคมาจิคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่หน้าคอมแล้วก็ดูคลิปที่ไอเนี่ยเคยไลฟ์เอาไว้นะครับให้เรานึกถึงอารมณ์ที่เป็นแบบคลิปไลฟ์แบบย้อนหลัง เป็นคลิปไลฟ์แบบย้อนหลังก็คือว่า ไอเนี่ยเขาไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนแบบเป็นอารมณ์ประมาณแฟนคลับของไออะไรเงี้ยก็แบบว่า save แบบคลิปไว้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ใช่คลิปเต็มมันเป็นคลิปแบบว่าสมมุติว่าไอเนี่ยไลฟ์สมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับสมมุตินะ เขาก็อาจจะแบ่งเป็น part อะไรอย่างนี้แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไอก็ไลฟ์ไป แล้วในช่วงที่ไอเนี่ยตอบคำถามจากทางบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไม่ชอบอะไรเหรอไอก็บอกว่าไม่ชอบกินข้าวสวยสมาชิกบีโคมาจิคนนี้ก็จะบอกไม่ชอบกินอะไรอ่ะเห็นนะเธอนะฟาดข้าวนะเรียบกองถ่ายเลยอ่ะทุกทีเลยเรียบเกือบคอนเสิร์ตมีข้าวเลี้ยงนี่เธอซัดเรียบแล้วเธอบอกไม่ชอบนี่มันหมายความว่าอย่างไรล่ะมันไม่ใช่แล้วเธอมันเสแสร้งนะ ไม่ว่าไอจะพูดอะไรออกมาเนี่ยสมาชิกคนนี้ก็จะแบบมันเสแสร้งมันโกหกมันโอ้ยนู่นนี่นั่นนะครับนั่งด่าอยู่หน้าคอมเนี่ยนะฮะตลอดเลยนะครับผมทีนี้เนี่ย พอสมาชิกบีโคมาจิคนเนี่ยเขาดูไลฟ์นี้ของไอจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็เฮ้ยอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่คลิปเต็มมันเป็นคลิปแบบตัดๆมาเฮ้ยอยากดูต่อจนจบอ่ะสมาชิกบีโคมาจิคนเนี้ยก็เลยพยายามที่จะหาคลิปดูต่อก็ไปเจอบล็อกหนึ่งที่สมาชิกบีโคมาจิทุกคนเนี่ยช่วยกันแบบว่าช่วยกันสร้างขึ้นมาแล้วก็ แบบว่าแบบพิมพ์นู่นพิมพ์นี่เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง บล็อกเนี่ยขนาดแฟนบีโคมาจิแบบรุ่นแรกรุ่นเดอะเลยยังรู้จักกันน้อยยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเลยเพราะว่าเป็นแบบสมัยบีโคมาจิยังไม่ดังเลยอ่ะคนรู้กันน้อยมาก สมาชิกบีโคมาจิคนเนี้ยก็เฮ้ยมันรหัสอะไรอ่ะคือจำไม่ได้ครับว่ารหัสอะไรก็นึกนึกไปนึกนึกมาแล้วเธอคนนี้ก็พิมพ์ขึ้นมาว่า 45510มันคืออะไรนะครับ 45510 มันคือสมาชิก4คนของบีโคมาจิก็คือเอา เมื่อก่อนอะสมัยก่อน โทรศัพท์มันจะยังไม่ใช่สมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะมันจะเป็นแบบปุ่มกดอะที่มันจะเป็นปุ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วเวลาเราจะพิมพ์ผมสมมุติว่าเราจะพิมพ์กอไก่อย่างเงี้ยเราอาจจะกดเลข1 1ทีพิมพ์ขอไข่ก็กดเลข1 2ทีอย่างนี้นะฮะ45510นี่ก็เหมือนกันก็เป็นการสมาชิก ชื่อสมาชิกของ b komachi ทั้ง4คนนะครับ ก็ แต่ละคนก็จะมีแบบ ชื่อที่ต้องกดใช่ไหม4คนหนึ่ง5510นะครับก็เป็น ชื่อของสมาชิก b komachi ทั้ง4คนนะครับได้มา5ตัวเลขนะทีนี้เนี่ย พอเข้าไปดูเนี่ยก็ไปเจอ ที่ไอเนี่ยพิมพ์เอาไว้นะครับเป็นข้อความที่ แสดงความอ่อนแอของไอขึ้นมานะ สมาชิกบีโคมาจิคนเนี้ยก็อ่านแล้วก็ ไอเธอนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยคือ เธอน่ะอย่างเธอเนี่ย ไม่ใช่คนแบบนี้เธอเนี่ยจะต้องไม่ พิมพ์อะไรแบบนี้ออกมาสิ พวกฉันเนี่ยเกลียดเธอ แต่เธอเนี่ยทำไมถึงพิมพ์ข้อความที่แสดงเหมือนกับพยายามแสดงความรักกับฉันเธอต้องเกลียดฉันสินะฮะ สมาชิกบีโคมาจิคนนี้ก็ตัดสินใจที่จะลบข้อความนั้นทิ้งไปซะเพราะว่าเป็นข้อความที่ทำให้ไอเนี่ยดูแย่นะครับผมอ่ะ ก่อนจะมาวิเคราะห์กัน มาที่ปัจจุบันก่อนปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเป็นการ เป็นหนัง15ปีแห่งคำโกหกนะครับโดยอควานั่นเองนะครับสร้างหนังเรื่องนี้มาจุดประสงค์ก็คือจะอยากจะเปิดโปงฮิคารุคามิกิพ่อของเขานะ ทีนี้เนี่ยในการแสดงเนี่ยนะครับ พูดถึง 45510 ก็ไอตัวละครบีโคมาจิคนนั้นน่ะผมก็สงสัยนะว่าเขาจะเป็นใครนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจริงๆเราไม่รู้จักตัวตนไม่รู้จักนิสัยใจคอของสมาชิกบีโคมาจิเลยแม้แต่ไอเองเนี่ยนะฮะคนอื่นเนี่ยไม่โผล่มาเลยเราไม่เห็นอยู่แล้วเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครแต่ว่าไอเนี่ยถึงจะโผล่มาบ้างเนี่ย ก็ยังเดานิสัยใจคอจริงๆหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของไอจริงๆเนี่ยไม่ออกอยู่ดีว่า ตรงไอก็เป็นคนยังไงก็ไม่รู้ขนาดโผล่มาขนาดมีบทเรายังไม่รู้นะครับคนที่ไม่มีบทเราไม่รู้แน่นอนถูกไหมฮะ ผมก็สงสัยนะจะเป็นใครนะคนนี้นะ แล้วผมก็สงสัยเหลือเกินว่าเราจะรู้ไหมว่าสมาชิกบีโคมาจิแต่ละคนเป็นยังไงเนื้อเรื่องเนี่ยจะเฉลยไหมจะพามายังไง ปรากฏครับใน 15 ปีแห่งคำโกหกเนี่ยก็ได้มีการ แสดงนะได้มีการแสดงโดยที่มีบทของ b komachi ด้วยนะครับ b komachi นะรุ่นเก่านั่นแหละ แน่นอนว่าไอเนาะก็รับบทโดยรูบี้นะครับแล้วก็จะมีนิโนะก็คานะเป็นคนเล่น แล้วก็ทาคามิเนะ เนี่ย อากาเนะเป็นคนเล่น แล้วก็มีเมเมซึ่งเมมโจเป็นคนเล่นนะครับ พอเรามาดูเนี่ยปุ๊บ เมมโจเล่นเป็นเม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 เนี่ยก็เฉยๆนะไม่ค่อยได้มีบทอะไรด้วยซ้ำนะครับ จนเราก็จริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเธอเป็นคนยังไงนะครับ ตัวละครที่น่าสนใจก็คือทาคามิเนะนะครับหรือน้องทาคามินั่นเองที่เล่นโดยคุโรกาวะอากาเนะนะตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่ปากร้ายมาก เอ้ยหูว่านิโนะมากเลยอ่ะนิโนะเธอไม่ดีอย่างงู้นเธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย เธอไม่ใส่ใจตัวเอง เธอเนี่ยกินดื่มน้ำอ่ะดื่มน้ำจากขวดอ่ะแล้วเธอก็ไม่ปิดฝาเธอวางไว้เนี่ยโหพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือยังไง คือโอ้โหว่าถึงพ่อแม่นะครับ คุณเอ๋ยคือ ทาคามิเนะทาคามิเนี่ยนะครับเป็นคนที่ปากร้ายสุดๆเลย ผมก็เลยคิดว่าโอ้โห ต้องเป็นทาคามิเนะแน่ๆเลยอ่ะที่เป็นสมาชิกบีโคมาจิคนนั้นน่ะที่แบบโอ้โหว่าไออย่างงู้นสารพัดสารเพดูไปด่าไปอ่ะ ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย แต่ปรากฏครับพอเรื่องเปิดเผยขึ้นเรื่อยๆนะปรากฏว่า ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ทาคามิเนะไม่ใช่ นิโนะเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจตรงไหนรู้ไหม นิโนะเนี่ยเธอเป็นคนนิ่งๆเงียบๆก็จริงนิโนะเนี่ยก็คือ รับบทโดยคานะนะ นิโนะเนี่ยเธอเป็นคนนิ่งๆเงียบๆด้วยก็จริงแต่ว่านะครับมันก็มีปมอยู่ตรงที่ว่า ตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตกันนะครับ เหล่าบรรดาโอตะของนิโนะเนี่ยนะที่แบบว่าขึ้นไปเย้ยวเย้ยวให้นิโนะเนี่ยตลอดเนี่ย ปรากฏว่าค่อยๆครับเปลี่ยนไปโอชิไอเนี่ย ทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดนะครับจนนิโนะเนี่ยก็คับแค้นใจมากเลยว่า ไอฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยเด่นฉันรู้ว่าเธอสง่าฉันรู้ว่าเธอเป็นดาวแต่ว่าเธอก็แย่งทุกอย่างไปจากฉันเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้นิโนะเนี่ย น่าสงสัยแล้วน่าสนใจมากว่าจะเป็นสมาชิกบีโคมาจิคนนั้นคนที่นั่งดูแล้วก็ดูไปด่าไป แล้วนิโนะเนี่ยนะครับใน15ปีแห่งคำโกหกในบทที่อควาเนี่ยจัดมาให้เนี่ยนิโนะจะเป็นคนที่ทั้งรักทั้งเกลียดไอเลย ทั้งรักทั้งเกลียดนี่คือ keyword เลยนะครับทั้งรักทั้งเกลียดเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยตอนที่สมาชิกบีโคมาจิคนนี้เนี่ยนะครับนั่งดูไอเนี่ยเห็นไหมเขาด่าเขาว่าเขานู่นเขานี่เขานั่นแต่เขาก็ รู้สึกว่าไอเนี่ยเป็นแบบเป็นท่านไอดอลอ่ะคือเป็นไอดอลที่แข็งแกร่งแล้วก็ เป็นดาวจริงๆอ่ะ ก็คือ สมาชิกบีโคมาจิคนเนี้ยยอมรับเลยว่าวงบีโคมาจิเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะไอ นะครับเขา เรียกได้ว่าสมาชิกวงคนอื่นๆเนี่ยเหมือนเป็นได้แค่แดนเซอร์ของไอเท่านั้นน่ะคือเป็นความทั้งอิจฉาริษยาแล้วก็เป็นความนับถือเป็นความ รักไอด้วยทั้งรักทั้งเกลียดเลยทีเดียวความรักที่เขามีต่อไอเนี่ยดูได้จากการที่เขาเนี่ยไปลบข้อความที่ไอพิมพ์เอาไว้ที่ข้อความที่มันจะทำให้ไอดูไม่ดีอ่ะเขาก็ลบทิ้งไปนะครับ เหมือนกับเขาเนี่ยแหมก็อยากให้ไอเนี่ยตายไปซะแต่เขาก็พยายามที่จะรักษาภาพลักษณ์ของไอเอาไว้ด้วยประมาณว่าเธอน่ะแข็งแกร่งเกินไปที่จะมาพิมพ์ข้อความแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นความทั้งรักทั้งเกลียดของสมาชิกบีโคมาจิคนนี้ ไปผนวกกับความทั้งรักทั้งเกลียดของนิโนะนะครับผมก็เลยวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีในตอนนี้ว่าสมาชิกบีโคมาจิที่นั่งดูอยู่ใน 45510 เนี่ย น่าจะเป็นนิโนะคนนี้นะครับซึ่งรับบทโดยคานะจังนั่นเองนะครับผมอ่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับคิดว่ายังไงนะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยดู 45510 นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ ไปดูได้นะครับหรือใครลืมไปแล้วก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับใน side story หรือว่าเรื่องสั้น 45510 ของเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ